สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพลาดมีลูกกับหญิงแปลกหน้าบิ๊ก ศรุตรักลงตัวสิบปีสาวนอกวงการไม่ปิดอู่เร่งปั๊มทายาทคนที่สองก่อนหน้านี้เรียกว่าทำเอาแฟนคลับหลายคนอึ้งไปตามๆกันหลังจากที่บิ๊ก ศรุตวิจิตรานนท์ออกมาประกาศว่ามีลูกชายอายุสิบห้าปีชื่อปิ๊กเหตุเคยพลาดเมื่อสิบห้าปีก่อนโดยแม่ของลูกไม่เรียกแฟนด้วยซ้ำซึ่งหนุ่มบิ๊กได้กล่าวว่าตนยอมรับแต่ไม่มีใครพูดถึงเองและยังเคยโพสต์ภาพลูกชายลงอินสตาแกรมและ เฟซบุ๊ก ยันส่งค่าเลี้ยงดูให้ทุกเดือนจนกว่าอายุครบ ยี่สิบ ปีและส่งให้เรียนต่อจนจบปริญญาตรียอมรับมีปฏิสัมพันธ์กันน้อยเพราะแม่ของลูกกีดกันโดยเจ้าตัวเผยว่าจริงๆผมไม่ได้ไม่ยอมรับผมยอมรับตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าไม่มีใครพูดถึงแล้วอีกอย่างคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะผมก็ไม่อยากพูดอะไรที่มันไปกระทบจิตใจกับลูกแต่ว่าลูกโตแล้วตอนนี้น่าจะพูดอะไรได้เยอะแล้วเพราะว่าในเรื่องของความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกแล้วมันก็ไม่ได้มีความเป็นครอบครัวพูดไปแล้วอาจจะแรงหน่อยนะครับแต่ขอพูดตรงๆว่ามันไม่ใช่แม้แต่คำว่าแฟนด้วยซ้ำคำว่าคบยังไม่เคยคบเลยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นผมก็ยอมรับแล้วก็ได้ทำตามที่ศาลกำหนดข้อตกลงว่าเรามีการจ่ายเงินเดือนให้ลูกทุกเดือนรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของเงินเดือนซึ่งเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นตามอายุตามช่วงเวลาที่เขาโตขึ้นเรื่องของค่าเล่าเรียนแล้วก็เซ็นรับรองบุตรเพราะว่าปิ๊กใช้นามสกุลเดียวกับผมตอนนี้ปิ๊กอายุสิบห้าครับเราผ่านอะไรมาเยอะเราก็ต่างใช้ชีวิตกันไปลูกก็เข้าใจเคยไปรับเขาไปปั่นจักรยานด้วยกันรับรู้ได้ว่าเขาเป็นเด็กดีเพิ่งไปรับไม่กี่เดือนก็ยังคุยกันแต่ตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วเพราะแม่เขาไม่ให้คุยเรื่องนี้ไม่กระทบแฟนคนปัจจุบันผมด้วยเพราะเรื่องค่าใช้จ่ายปิ๊กแฟนผมก็เป็นคนโอนจากผมไปให้แทบไม่ได้เจอกันเลยด้วยความเป็นผู้ชายกับผู้ชายคุยกันง่ายอย่าไปคิดว่าเป็นอะไรเราต้องอยู่กับความจริงจะมานั่งเพ้อฝันสวยงามทั้งหมดไม่ได้คุยกับเขาก็ยอมรับได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมเคยถามเขาว่าอยากเป็นอะไรเขายังเด็กผมบอกไม่บังคับอยากทำอะไรก็ทำแต่ขอให้เป็นคนดีแต่มีอะไรให้ช่วยก็ช่วยได้ทุกอย่างเรื่องเงินเดือนส่งเสียถึงอายุยี่สิบค่าเล่าเรียนถึงปริญญาตรีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ